เมือ่อเราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อยจากนี้ไปให้ทูกทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะเราก็หลับตาเบาๆพอสบายสบายหลับ ชาเมาเมา,เาเออดไวสบาย,บายผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเราตั้งแต่ศีรษะทั้งเนื้อทั้งตัวทังพื้นเท้าของเราจะ,ะให้ผ่อนคลายจะให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเราตึงเกร็ง อ่อนคลายให้หมดแล้วเราก็ปรวมใจไปหยุดนิ่งๆนมนมที่สูนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับทิ่นเนื้อจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะได้เรากันนึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำรรผ่านมาตั้งแต่ปสมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์สร้างบุญบาร,รมีเรื่อยมาตั้งแต่บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ในทุกๆบุญ ในบุญยกริยาวัตถุสิบการคดีบารมีสิบทัศน์คดีให้มารวมกับบุญในปัจจุบันนี้เป็นดวงบุญใสๆสติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกลมรอบตัวมันดวงแก้ว ใสบริสุทธิ์ประดุดเพชรโลกที่จระะิญในแล้วไม่มีตำหนิเลยหรือใสเหมือนน้าใสๆหรือใสเหมือนกระจกคันช่องที่เราส่องเอาหน้านะจ๊ะให้ใสหรือใสเกินกว่านั้น ใสในใสสว่างก็ให้เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนมันเบนไม่เคืองตาไม่แสบตาไม่จ้าตาใสใสบริสุทธิ์ ยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรานะจ๊ะแล้วก็ค่อยๆประคองใจในหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งเบาเบาส,สบายไปที่กลางดวงบุญนั่นนะ่ะไม่ว่าเราจะนึกได้ขนาดไหนก็ตาม ให้ใจใสใสเบาเบาสบายสบ,บายผ่อนคลายให้ใจใสใสเบาเบาสบายสบ,บายผ่อนคลายหยุดนิ่งอย่างนั้นเรื่อยไปเลย โดยทำความรู้สึกฟัดดวงบุญขยา้ายออกไปร้องกับร่างกายเราขยายออกไปทำความรู้สึกอย่างนั้นไปก่อนเมื่อใจเรายัางหยุดไม่สนิทสมบูรณ์ใจเป็นธาตุสำเร็จ นึกอย่างไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นส่วนการเห็นด้วยใจนั้นจะเห็นต่อเมื่อใจหยุดนิ่งแล้วได้สนิทคือหลุดจากความคิดสับสนตกตะกอนตกพลึกนึ่งหรือตกศูนย์จึงจะเห็นได้ชัดเจน แต่ถึงอย่างไรเมื่อใจเรานึกถึงบุญดวงบุญก็บังเกิดขึ้นต่างแต่ว่าเป็นแค่เพียงความรู้สึกว่ามีอยู่เท่านั้นแหละซึ่งก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะนึกอย่างนั้นไปก่อนส่วนผูท้ที่ใจหยุดนิ่งได้สนิทติดจู่ตรงกลางกลางกายฐานที่เจ็ด ได้สมบูรณ์ก็จะเห็นดวงใสๆเหมือนเราลืมตายเห็นวัตถุภายนอกอย่างนั้นหรือเกิดไปกว่านั้นเออยิ่งกว่าลืมตายเห็นปัจจัยเราหยุดที่สนิทจะเห็นดวงใสอย่างนี้ก็ง่ายปัจจัยเราหยุดที่สนิทแล้ว หลุดจากความสับสนวุ่นวายในเรื่องอยากเรื่องคนสัตว์สิ่งของมันนาการชีวิตอะไรต่างๆเหล่านั้นก็จะเห็นชัดจากความรู้สึกก็จะเป็นความรู้จรแจง้งที่เกิดจากการเห็นแจง้งเมื่อใจเราหลุดพ้นจากความมืดในใจ เดียที่เราเคยได้ยินวันนิวรนนั่นแหละจิตใจวันเวียงอยู่กับเรื่องกามชันทะความโกรธความวิจยบาทความสงสัยความฟุ้งง่วงเคลิ้มอะไรต่างต่านะั้นเป็นต้นหลุดมาก็เห็นชัดเลย ถ้าใครเข้าถึงกายธรรมเราก็จะเห็นองค์พระธรรมกายที่ใสใสเกตดอกบัวตุงเหมือนดอกบัวสัตตบงกตไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดี จะเป็นจอมอหม่อมของท่านซึ่งเป็นลักษณะพิเศษเป็นจอมอหม่อมที่สมบูรณ์ต่างจากจอมขอม่อมของมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็มีเส้นประสบเส้นผมกดเวียนเป็นทักษิณาวัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิกาอย่างนั้นแหละ เรียงรายอย่างเป็นระเบียบเรียงรายอย่างเป็นระเบียบทีเดียวเย่บนพระวรกายที่สวยงามมากสวยกว่าผู้หญิงงามกว่าผู้ชายใสยงามกว่ากายที่ปลมลุมพมงามไม่มีทิฏฐิอยู่ในอรอยิยบทสมาธิ กายภายในจะอยู่ในอริยบทสมาธิและใสบริสุทธิ์ใสเกินใสเกินกว่าความใสใดๆเช่นใสกว่าเพชรจึงเป็นรัตนะอันสูงสุดเกินกว่ารัตน,นาใดๆในโลกนี้โลกอื่น ในสวนรรค์ลมหรืออรูปภพรมสวยงามกว่าเพราะมีรัศมีสว่างสวัยนในอริยบทสมาธิเราจะเห็นถ้าได้เมื่อใจเราหยุดนิ่งอยู่ที่กลางกายเนี่ยงเป็นตำแหน่งเดียวกันกับกลางกายของท่านซึ่งมันซ้อนกันได้สนิทจะเห็นได้ทุกทิศ ทุกทางเลยลอบทิศเราทำแค่นิ่งในงนิ่งน,นิ่งนุ่มเบาเบาสบายนิ่งนุ่มเบาสบายอย่างเดียว ยืดไม่ต้องไปทำอะไรทำง่ายๆเพราะความจริงมันก็ง่ายๆอย่างนี้แต่เราเข้าใจว่ามันยากเราก็เลยทำยากๆเพราะคุ้นเคยกับโลกภายนอกที่ก็จะได้อะไรมามันก็ต้องตอ่อสู้ดินลนยากลำบากต้องมีแรงกดดันอะไรต่างๆนั่น แต่ทรัพย์ภายในเือที่เรารู้จักคุ้นเคยว่าอริยทรัพย์ซึ่งแปลว่าเครื่องปลื้มใจของพระอริยาเจ้าเม่ืลโลกิยาทรัพย์กันเป็นเครื่องปลื้มใจสำหรับชาวโลกมีแล้วมันปลื้มอิ่มอ,อกอิ่มใจ ควาปลอดภัยในชีวิตพระอริยเจ้าท่านยกระดับชีวิตเลื่อนไปอีกระดับที่ลึกไปกว่าน,นั้นท่านปลื้มยิ่งกว่าน,นั้นก็ไปอีกนับเท่าไม่ถ้วนเพราะความปลื้มของทรัพย์ภายนอกมีขอบเขตจำกัดและก็มีไซเอฟเฟกมีผลข้างเคียงที่เราจะต้องหวาดระแวง เราจะสูญหายด้วยภัยต่างๆแล้วก็ไม่เคยทำให้ใจรู้สึกเต็มอิ่มหรือพึงพอใจอย่างสมสุดจนกระทั่งไม่อยากได้อีกมันยังไม่เคยมีมันมีแต่ว่ามีแล้วอยากมีอีกไปเรื่อยๆแบบที่ไม่ทำให้เกิดความสุขที่แท้จริง เสทรัพย์ของพระอริยเจ้ามันทำให้เกิดความพึงพอใจอสูงสุดปลอดภัยจากจรละภัยอาจภัยอักขีภัยวาตภัยภัยต่างๆเหล่านั้นไม่มีใครจะมาแย่งไปชิงอะไรได้อยู่ตามลำพังก็มีสุขได้ ไม่เหงาไม่ว้าวีไม่เดียวดายอบอุ่นใจปลอดภัยมีสุขในตัวหลวงตัวเองแบบไม่ต้องพึ่งพิงหรือพึ่งพาสิ่งใดเป็นตัวของตัวเองในอย่างสมบูรณ์จะพึงพอใจกับหยุดกับนิ่งอย่างเดียวเพราะเพียงแค่นี้ก็ ทำให้สมปรารถนาไปวันต่อว,วันจนกระทั่งไม่ปรารถนาสิ่งอื่นเราเห็นว่าสิ่งอื่นไม่ใช่เป็นแก่นสารไม่เกิดประโยชน์แถมมีโทษชืออยู่ในนั้นแล่ก็จะได้มากยากแต่ซับภายในได้โดยว,วิธีง่ายๆ แต่มันยากเหมือนเส้นผมบงผังบุเขากันเราไม่เคยคิดว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ในตัวจะได้ด้วยวิธีการง่ายๆเราคุ้นกับสิ่งที่ได้มาได้ยากโลกภายนอกกับภายในยมันกลับทบปัดกันอย่างเนี้ยมันสวนทางกันปรากฏว่าสิ่งที่เราปรารถนา กับอยู่ในตัวเราแต่เราเข้าใจผิดม,มันมนอยู่ข้างนอกเพราะมันมีสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจผิดอย่างนั้นเป็นฉากหลังบังคับอยู่มันลอยมาอยู่ตรงกลางไส้กลางเราเหมือนไส้ดินสองกันสมมติร่างกายเราเป็นดินสอ ไอ้ไส้ดินสอเนี่ยไอ้สิ่งนี้มันมันร้อยเข้ามาอย่างนั้นอยู่ตรงกลางแล้วมีทธิพลที่ทำให้เราไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้เข้าใจผิดว่าตัวเองรู้แล้วเลยไม่ขวนขวายหาความรู้ที่แท้จริงหรือหาสาระแก่นสารของชีวิตที่แท้จริง เข้าใจผิดหลงผิดลู้ผิดไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้นี่มันลอยอยู่ตรงนั้นแหละรัตสาวไปตามสิ่งที่ลอยกับมาเราจะเห็นก็ยังมีฉากหลังในฉากหลังดีซอๆๆๆๆๆเยอะแยะมากม,กมาย ที่ทำให้มนุษย์ทั้งหลายเป็นอย่างนั้นเทวาดาก็โดนอย่างนี้เหมือนกันพมลูกพมโดนหมดโดนหมดวันนั้นปมมัตมอร์ตวิจ่านี่ยกว่าจะมาปรู้แจ้งเห็นแจ้งเัวนี้ได้ก็ต้องมีบุญบรารมีมากๆมีมากเพราะสั่งสมมากอย่างถอนื่อ มากในระดับที่เกิดธรรมจักขุญาณทัศนะเมื่อใจหยุดนิ่งเพ็สั่งสมความหยุดนิ่งมาตลอดคือปลดปล่อยทรัพบไปนอกแสวงหาทรัพย์บไยในอย่างนี้มาตลอดทุกชาติทุกชาติัตงแต่บารมียังอ่อนอ่อนอยู่กระทั่งมาบารมีแก็แข่สั่งสม ถึงจุดที่เขากันไม่อยู่ความสว่างมันเกิดขึ้นโดยใจที่หยุดนิ่งที่ไม่ต้องการอะไรแล้วปล่อยวางหมดแม้ชีวิตอะไรจะมาเกินชีวิตจะเป็นไม่มีแล้วมันเป็นที่สุดของมนุษย์เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของมนุษย์ลมหายใจเนี่ยคือชีวิตเมื่อ ไม่เอาอยากได้สิ่งที่ดีกว่านี้ก็ต้องปล่อยอย่างหนึ่งจะไปเหยียบเรือสองแคมนไม่ได้ต้องปล่อยไปสักลำถนึงจะขึ้นอีกลำได้ปล่อยรเรือผุบๆพังๆเข้าไปหาปรเรือหรือเรือนที่มั่นคงเป็นนิลันดอนชายก็หลุด แล้วก็เห็นมาตามลำดับอย่างที่เคยถ่ายทอดให้ฟังนั่นแหละกระทั่งเราถึงกายทามสิ่งตรงนี้แล้วทั้งก็มองเห็นมันม,อยอยนมัน้อยยังไงมึงครับยังไงก็เอาบารม,มีสามสิบชาติสู้กันไปห,หยุดกันนี่ นิ่งหยุดกันนิ่งอย่างเดียวเลยเป็นที่รวมประชุมของบาร,รมีสามสับทัตก็จะขับเคลื่อนให้ลุดจากที่เขาบังคับแล้วก็พ้นไปเลยหลุดแล้วก็พ้นเข้าถึงกายธรรมราตพนอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนั้นแล้วถ้าก็มองเห็นว่ามนุษย์ทุกคนก็ จออย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยไอ้ที่เหมือนใ้อุปมาเหมือนใจดินสอก็คืออวิชาความไม่รู้ที่ยังมีจากหลังก็ส่งมอนันบังคับให้สร้างบ้านสร้างเรือนคืออัตภาพนี้เกิดบ่อยบย่อยก็แก่บ่อยบย่อยเจ็บบ่อยบ่อยตายบ่อยบย่อยทุกข์บ่อยบย่อยไม่รู้บ่อยบย่อยไปอบายบาย่อยบ่อย ไปสุคติบ้างบ่อยบ้างไม่บ่อยมั่งหลับกันไปอย่างนั้นวนไปเวียนมาเขาเรียกว่าอยู่ในวัฏฏะความวนคือวนไปเกิดเป็นโน่นเป็นนี่เพราะไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้ไอ้ที่ไม่รู้เพราะว่ามันไม่เห็นแจ้งจึงไม่รู้แจ้งไม่เห็นแจ้งเพราะมันมืด หักตาละมันมืดแล้วก็ถูกขอร้อยบังคับตรึงไปติดในสิ่งที่ไม่ใช่ติดในรูปเสียงเกลดสัมผัสธรรมลมคนสัตว์สิ่งของสิ่งมีชีวิตไปมีชีวิตอำนาจวาสนาอะไรต่างๆเหล่านะั้นะไปติดกันไปกับไปพล้นกันไปอย่างนั้นไปพล้น แก้ปัญหาสมหวังผิดหวัองอะไรต่างๆแล้วกนะเข้า,ขากันไปเป็นเพลินนไปอยู่อย่างนั้น,นก็ตรึงก็ตรึงไปติดตรงนั้นเราก็ให้ลืมตำแหน่งที่สำคัญคือฐานที่เจ็ดเ็เรื่องราวที่สำคัญคือป้าหมายของชีวิต อะไรต่างๆเหล่านี้บ,บังคับก็จะรู้ได้ก็ต้องมีการมาเกิดขึ้นบนสมาสมุทิเจ้าได้สร้างบารมีวยตัวเองสอนแต่ตัวเองไม่สอนใครอย่างเช่นพระปัจเจกับพ้เทศเจ้าจะสร้างบารมีในระดับนักเรียเนยเป็นสาวกเป็นพระอราหันต์อย่างนี้น ก็สามารถลองรับความรู้ที่พระสมม,สมติเจ้าทันเทศสอนได้ทำตามได้แล้วก็หลุดพ้นไปกับพระองค์เพราะฉะนั้นหยุดนี่จึงเป็นตัวสาเร็จสาคัญมากชีวิตคือการหยุดนิง่งการเข้ากลาง ไปหาแก่นของชีวิตซึ่งอยู่ภายในแก่นของต้นไม้อยู่ภายใน,นี่เป็นแก่นของชีวิตยอยู่ในกลางของกลางเพราะนั้นหยุดเนี่ยสำคัญหยุดหนึ่งอย่างเดียวจะเปลี่ยนจากภาวะผู้ไม่รู้มาเป็นผู้รู้ได้ เราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ยจึงเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราซึ่งเราจะต้องนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ดังนั้นน่ะดวงใสที่เราตรึกอยู่จุดศูนย์กลางกายฐา,านที่เจ็ดก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงใจให้มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ใจของเราเนี่เป็นาธาตุสำเร็จเรานึกถึงสิ่งที่บริสุทธิ์ใจก็จะปล่อยบริสุทธิ์ผ่องใสไปด้วยถ้านึกถึงสิ่งที่ใหม่บริสุทธิ์ใจมันก็จะหมองทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาในใจใจจึงเป็นาธาตุสำเร็จ สำเร็จใจนึกคิดอย่างไรก็เป็นเช่นนั้นแหละเพราะฉั้นตอนนี้เรากำลังนึกถึงสิ่งที่ใสๆใสความดีของเราที่จะทำให้ใจของเราบริสุทธิ์ใจของเราก็จะปล่อยบริสุทธิ์ไปด้วยเมื่อใจหยุดนิ่งถูก่นูนก็จะเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน ฝืกใจจะตกโซนก็ไปสู่ภายในแล้วลอยขึ้นมาเป็นดวงดวงใสๆใ,ใกล้ายกับบริกรรมนิมิตที่เรากำหนดเป็นดวงแต่ว่ามาพร้อมกับความสุขสดชื่นเบิกบานที่จะเกิดขึ้นในใจของเรานะจ๊ะเพราะนั้นเราก็ ประคองใจกันไปเรื่อยๆให้ยดให้นิ่งให้ถูกส่วนแม้จุดเริ่มต้นเราจะนึกถึงดวงใสๆไม่ชัดเจนกระทำใกลยประคองเท่าที่เราจะประคองใจได้ให้ต่อเนื่องกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ